การแก้กรรมหรือการบรรเทากรรมกับเจ้ากรรมนายเวร 1. เจ้ากรรมนายเวรจริงๆก็คือ พลังแห่งอกุศลกรรม หรือบาปที่เราทำมาให้ผล อาจมาในรูปของอุปฆาตกรรม หรืออุบัติเหตุการเจ็บป่วยการเสียทรัพย์ต่างๆ หรือเหตุร้าย เหตุรบกวนจิตใจต่างๆมีบางกรณีที่เจ้ากรรมนายเวรเป็นวิญญาณ เพราะเคยอธิษฐานไม่ขอเกิด เพื่อตามจองเวรหรือยังไม่ได้ไปเกิด กรณีนี้วิธีที่แก้กรรมได้ดีที่สุด คือการหาผู้ที่มีญาณสื่อสารได้โดยตรงกับเจ้ากรรมนายเวรว่าต้องการอะไร แล้วต่อรองจนพอใจ เมื่อทำตามแล้วเจ้ากรรมนายเวรก็จะอโหสิกรรมให้ 2. กรณีแก้กรรมหรือบรรเทากรรม ทำได้โดยหมั่นทำบุญ และอุทิศบุญให้เทวดารักษาตัว ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้โมทนาแล้วอโหสิกรรมให้ โดยใช้คำอุทิศส่วนกุศลแบบยาว 3. เคล็ดลับ คือตอนไปทำบุญ แล้วจะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ห้ามเชิญเจ้ากรรมนายเวรมารับบุญ แต่ให้อุทิศบุญให้ไปเท่านั้น การเชิญมาเท่ากับตามมาให้เจอตัว แต่ถ้าอุทิศบุญนั้นให้ทำเหมือนกับส่งของไป ให้โดยไม่ต้องเจอตัว 4. พยายามพิจารณาอยู่เสมอว่า ผลบาปใดที่เราได้รับ ล้วนเกิดจากสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วทั้งสิ้น จะขอยอมรับแต่โดยดี ด้วยสติ และตั้งใจว่าจะไม่ทำความชั่วใดๆอีก เมื่อชดใช้จนหมดสิ้น ก็ปล่อยวาง ซึ่งผลกรรมอันนี้ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอีก ร่างกายนี้เกิดมาก็ย่อมสลายไป ไม่ขอยึดมั่นกับกายนี้ มีความปรารถนาอย่างเดียวคือ การพ้นจากทุกข์ทั้งปวง